ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Life Simple Man นะครับ ก็วันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงวันที่ 6 มิถุนายนนะครับ ก็ปี 2021 ก็เข้าซัมเมอร์แล้วครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็มีงานเข้าพิเศษนะครับ ก็คือ Volkswagen ของผมนั่นเองนะครับ ก็ พอดีว่าผมได้ทำการ เช็คช่วงล่างนะครับ แล้วผมก็ได้พบว่าระบบเบรกของผมเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องซ่อมนะครับในช่วงนี้นะครับ เพราะว่า ระบบเบรกนั้นมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าสนิมมันขึ้นนะครับ อาการคล้ายๆกับรถ Mercedes แต่ว่า เจ้าระบบคาลิปเปอร์ของโฟล์กเนี่ยคู่หน้าจะเป็นคาลิปเปอร์ข้างหลังเป็นดรัมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่าสภาพเป็นยังไงนะ มันต้อง service นะครับ เพื่อความสมบูรณ์และความปลอดภัยในการขับขี่ ก็วันนี้ผมก็เลยมีไอเดียนะครับ ที่จะรีวิว อะไหล่พร้อมราคานะครับ กับการซ่อมรถเพื่อประชาชนของ ชาวยุโรปนะครับ หรือใครที่มาอยู่แล้วมีโอกาสได้ใช้Volkswagen นะครับ ก็ ถือว่าแบ่งปันเรื่องราวกันสนุกๆครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมได้สั่งซื้ออะไรและราคาเท่าไหร่กันไว้บ้าง ติดตามชมครับ <laughs> เอาละครับเพื่อนๆเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มา ใช้พื้นที่เล็กๆนี้นะครับ มารีวิวอะไหล่ที่ผมสั่งซื้อมาล่าสุดนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับอยู่ใน ถุงนี้นะครับ ส่วน อะไหล่ที่มันเสียเนี่ย ผมเองก็ ก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยพอมันเข้าซัมเมอร์ปุ๊บเนี่ย กฎหมายจราจรบางอย่างในประเทศที่ผมอยู่นี่ก็จะเปลี่ยนนะครับ หรือในประเทศยุโรปส่วนใหญ่เองก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ก็คือ เขาจะเพิ่ม speed limit ขึ้นนะครับ จากเดิมที่ limit ไว้ 90 ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าอยู่ในนอกเมืองนะ ซึ่งผมเองต้องขับรถไปทำงานอยู่ตลอดนะครับ เขาจะปรับเพิ่มจาก 90 เป็น 100 แต่ปีนี้ไม่รู้ทำไมดลใจนะครับ เขาเปลี่ยนเป็น 110 นะครับ ซึ่งก็หมายความว่ารถผมเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 100ถึง110 หรือไม่ก็ต้องวิ่งขวา เอ้ยไม่ใช่สิวิ่งขวาถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าที่ยุโรปขับชิดซ้ายนะครับ รถช้าจะวิ่งขวา ก็ทำให้ผมรู้สึกว่า พอเราเร่งเครื่องตามกฎหมายเปลี่ยนแล้วเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าช่วงล่างมันค่อนข้างสั่นนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการเช็คไปที่ล้อยางนะครับ ก็ต้องไปถ่วงใหม่ แล้วตอนที่ผมถอดล้อยางเนี่ย ผมได้ยกล้อ หน้าคู่ขึ้นนะครับ ทำให้ผมมองเห็นอะไรบางอย่างในระบบคาลิปเปอร์ของผมนะครับ ซึ่งนั่นก็คือสนิมมันกินนั่นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยครับตามสภาพ หลอดคาลิปเปอร์ ที่เพื่อนเห็นเนี่ยครับจริงๆแล้วมันเป็นเหล็กหลอดชิ้นเดียวกลึงนะครับ มันจะไม่มีบากนะบากนี่คือเพราะมันแตกนะครับผมไม่รู้ว่าการ service ก่อนที่มาอยู่ในมือผมเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็คาลิปเปอร์แตกทำให้ผมถอดน็อตไม่ออกจนผมต้องทำการเชื่อมนะครับ เพื่อที่จะดึงมันออกมาหลังจากนั้นผมก็ได้เห็นว่าโอ้สภาพนี้มัน คาลิปเปอร์มันน่าจะใกล้ค้างแล้วแหละ ประจวบกับตอนที่ผมได้ตรวจสภาพล่าสุดเมื่อตอนประมาณเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับถ้าใครได้ดูในคลิปเนี่ยในใบมันจะระบุว่าเบรกหน้าขวาเนี่ย ระยะแรงบีบ ต่อกิโลกรัม นิวตันเนี่ยมันไม่เท่ากับเบรกซ้ายนะครับซึ่ง ผมเองก็เอะใจแต่ว่าในเมื่อรถมันใช้ได้ผมก็ยังใช้ต่อไปนะครับ จนมาถึงเวลาซัมเมอร์นี้แล้วแหละที่ผมจำเป็นจะต้องซ่อมนะครับก็เลยถือโอกาส service ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ทำการรีวิวคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไม่เสียเวลาครับเรามาเริ่มกันเลย ก็หลังจากที่เพื่อนแกะคาลิปเปอร์ออกมานะครับ <coughs> ของผมเนี่ย ตัดสินใจที่จะซื้อ ชุดซ่อมลูกสูบเบรกมาไว้เลยนะครับเพราะว่าผม ไม่มั่นใจแล้วแหละไอชุดลูกสูบเก่าพวกซีลอะไรพวกนี้ ก็ผมก็เลยตัดสินใจ เบิก after market มานะครับ ซึ่งกล่องหนึ่งก็จะเป็นสำหรับคาลิปเปอร์หนึ่งข้างนะครับเวลาสั่งเนี่ยก็สั่งเป็นคู่ ในชุดก็จะมีลูกสูบเบรกนะครับ มียางกันฝุ่นลูกสูบเบรก และนี่ก็คือ ลูกยางที่หุ้ม เจ้าหลอดคาลิปเปอร์นี้อีกทีนะครับ มีมาให้2ตัว แล้วก็มี ที่ถ่ายน้ำมันเบรกใหม่นะครับอันเนี้ยของติดรถผมก็ผุใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ยางกันฝุ่นเนี่ย ที่ของตัวรถที่อยู่ในรถผมนะไม่มีหายซึ่งผมอนุมานได้เลยว่า รถคันไหนที่วิ่งโดยที่ไม่มีจุกยางอันนี้ครอบอยู่ที่รูถ่ายน้ำมันเบรกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วน้ำมันจะเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะไปอุดสนิมตัวนี้ซึ่ง มันอาจจะทำให้ถ่ายไม่ออกด้วยซ้ำไปนะครับในการบีบ น้ำมันเบรกซึ่งผมก็เลย รู้สึกดีที่ได้สั่งเป็นชุดนี้มาเลยนะครับเพราะมันมีอะไหล่มาให้ครบเลย แล้วก็ในกล่องก็จะมี ซีลลูกสูบเบรกนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยทีเดียวถ้าใครจะ รีวิวคาลิปเปอร์เบรกนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็จะมีเท่านี้นะครับ ในส่วนยี่ห้อที่ผมเลือกเนี่ยมันเลือกได้ประมาณ 3-4 ยี่ห้อนะครับแต่ผมก็เลือกเกรดกลางๆมานะครับเป็นของ Auto Friend นะครับ เป็นงานสเปนซึ่ง ในเบนซ์ของผมเองตอนที่ผมรีวิวคาลิปเปอร์เนี่ยผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็เลย ติดใจนะครับ ในการซื้อ ส่วนราคานะครับของ ชุดซ่อมลูกสูบเบรกนี่ผมจำได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทีหลังนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ8ยูโรนะ เนี่ย8ยูโร8.22 เนี่ยแหละ Auto Friend เป็นแบรนด์สเปนนะครับ ก็สองข้างก็16ยูโรนะครับ ก็โดยประมาณ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้า เราได้รีวิว คาลิปเปอร์ใหม่เลยเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มั่นใจใช้รถเก่าต้องดูแลให้ถึงนะครับ ซ่อมให้ถึง แล้วก็ใช้อย่างด้วยความมั่นใจนะครับ ก็อันนี้ก็จะมี2ชุดครับเหมือนกัน เดี๋ยวแกะให้ดู ก็ให้ผมพูดตามตรงนะ ซ่อมเบนซ์กับซ่อมโฟกเนี่ย ว่าราคามันพอๆกันนะ เบนซ์ไม่ได้ซ่อมแพงกว่าอย่างที่คิดนะครับ ยกเว้นถ้าอะไหล่ที่จะต้องเบิกห้างเนี่ยถึงจะแพงกว่า เพราะเบนซ์มันใช้เทคโนโลยีที่ ซับซ้อนกว่านิดหน่อยในเรื่องของระบบไฟนะครับ แต่โฟกเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไร แต่ราคาเนี่ยเท่าชุดซ่อมเบนซ์เลยเท่ากันเลย เป็นว่าถ้าผมซ่อมคาลิปเปอร์เบนซ์กับคาลิปเปอร์โฟกเนี่ย ราคาใกล้กันเลยครับ ไม่ต่างกันมาก ก็ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่ข้างขวามันพัง ก็คือเจ้า เนี่ย เรียกว่าอะไรอ่ะหลอดสไลด์เบรก ถ้าภาษาอังกฤษจะเรียกว่า guide pin แต่ภาษาไทย สลักเบรก ถูกต้องแล้วครับ นี่แหละครับ ของที่ใช้จริงๆจะต้องเป็นแบบนี้ ซูมให้ชัด เนี่ยแหละครับ สภาพใหม่กับสภาพเก่า เห็นไหมมันเป็นงานมันเป็นชิ้นเดียวนะ แต่ว่าเนี้ยมันถึงขั้นที่แตกออกมาแบบนี้ก็ ควรจะต้องรีบิวแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าผม คลั่งบ้าซ่อมไปหรือเปล่า อันนี้ก็ โชว์ให้เห็นแล้วนะครับว่าของมันเสียจริงๆนะครับ เนี่ย แล้วก็ถึงเวลาจริงๆที่มันจะต้อง service ก็เสียตังค์อีกแล้วใครจะอยากเสียตังค์ล่ะ แล้วก็ <coughs> น็อตตัวนี้จะเป็น hex นะครับ หกเหลี่ยม เนี่ย กล้องไม่ค่อยจะช่วยซูมเลยวันนี้ นี่แหละ มันจะมียาวสั้นไม่เท่ากันนะ ขนาดน็อตเหมือนกับไอตัว หลอดเหล็กเนี่ยเห็นไหมยาวไม่เท่ากัน ตัวนึงจะยาวกว่า ตัวนึงจะสั้นกว่า ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าระบบเบรกใน Volkswagen ของผมเนี่ย ใช้ระบบของ Bosch นะครับ แต่ว่า ทุก aftermarket เนี่ยก็จะผลิตมานะครับ แต่ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราจะต้องเช็คให้ดีว่าใช้กับระบบเบรก Bosch หรือว่า a t หรือว่า Lucas แล้วก็มี ยี่ห้อแปลกๆ อันนึงด้วยของระบบ Volk Kesley อะไรบางอย่างเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็ ชุดนี้ผมเลือกเป็นของ a t มาเลยนะครับ เป็นอย่างดีเพราะว่าผม อยากจะให้มันทนๆไปเลยนะครับ ในเรื่องของสไลด์กับความทนทานของน็อตนะครับ ซึ่งถามว่าของราคาถูกกับราคาแพงคุณภาพต่างกันไหม ต่างครับ ใครที่ สั่งอะไรเยอะๆเนี่ยอะไรผ่านมือเยอะๆจะรู้ว่า ถูกและดีมันไม่มีในโลก แต่บางอย่างมันเลือกใช้ของถูกได้ ใช้คำนี้ดีกว่านะครับ เป็นกลางๆ ก็เหมือนเดิมครับสองข้าง เอเต้ ตัวนี้จะอยู่ชุดน็อตนี่ ชุดน็อตนี่อยู่ที่ 4 ยูโรนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ราคารับได้นะครับสำหรับเกรดเอเต้ Made in Denmark นะ4 32 ก็ 150 บาทโดยประมาณ 2 ชุดก็ 300 เพราะว่าของเก่าใช้ไม่ได้แล้วครับ มันถูกเชื่อมเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะครับ การที่เราจะซ่อมงานเบรกเราก็ควรจะมี brake cleaner นะครับ ตัวนี้ เอาไว้ล้าง เดี๋ยวตอนที่ผมรีวิวคาลิปเปอร์โฟกนี่ผมจะทำให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ brake cleaner เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเวลาเพื่อนๆรีวิวคาลิปเปอร์เนี่ยจะใช้เบนซินก็ได้ แต่ว่าใช้เฉพาะตอนล้างนะ ถ้าตอนที่ประกอบพวกชุดยางอะไรไปแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้นะครับ brake cleaner TRW นะครับ ตัวนี้เมืองไทยมีขาย ยี่ห้อ ถ้าพูดตามตรงนะครับ แต่ละยี่ห้อ ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะ มันอยู่ที่ราคากับแพ็กเกจ อย่างอันเนี้ยผมซื้อมา 1.9 ยูโร ก็เท่าไหร่ไม่เกิน180-90 บาท ตัวเนี้ยลดราคา 1.4 ยูโร Manon Made in Lithuania ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แต่ว่าเขาจะชอบเขียนว่า Made in EU นะส่วนใหญ่ เนี่ยเห็นไหมเขาเขียน Made in EU แต่ที่ผมรู้เนี่ยเพราะว่าผมชอบ เสาะหานะครับ ต้นตอของแบรนด์นั้นๆนะครับ มันมาจากไหนทำไมราคามันถูกจัง ก็จะได้รู้เคลียร์ๆกันไป แต่ว่า TRW นี่ เขายังคงความ เป็น Original อยู่นะครับ ยัง made in Germany อยู่ แต่ถ้าเมืองไทย ผมว่าอาจจะไม่ made in Germany นะ ไม่งั้นมันจะก็ขายราคาได้ไม่ถูกนะครับ ไม่เท่ากับ อุปกรณ์ช่างในบ้านเรา <coughs> ซึ่งอันนี้ก็ต้อง ยอมรับไปนะครับ กับ กลไกการตลาดทั่วโลก ไม่ว่ากัน ก็อันนี้ ผมซื้อมาที่ 1.9 ยูโรนะครับ ก็ตีไว้ 2 ยูโรแล้วกันง่ายๆ 2 ยูโรก็6 70 บาท เนี่ย PRW 70 บาท ต่อมานะครับ Plastilube ตัวนี้ เป็นจาระบีสำหรับงานเบรก ยี่ห้อเอเต้นะครับ ซึ่งผมเลือกนี้ เดิมถ้าใครจำได้นะครับ ผมจะชอบใช้ <coughs> ตัวนี้ นี่คืออันที่ผมใช้อยู่ ยี่ห้อ Bosch Superfit TO 100 นะครับ ตัวนี้ก็เห็นรูปไหมครับ มันก็จะใช้ใน งานซ่อมเบรกทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการป้ายจาระบี สไลด์เบรกนะครับ หรือสลักเบรกที่ศัพท์ช่างเรียกกัน หรือว่าป้ายตามจุด สัมผัสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลังตัวดิสเบรกผ้าเบรก หรือว่าตัวร่องเหล็กที่ จานเบรกนั้นไปติดอยู่กับคาลิปเปอร์ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันจะมี lube อยู่ 2 ชนิดที่ใช้กับในตัวเบรกนะครับ lube ที่ 1 ก็คือ เป็นกลุ่มจาระบีที่ไม่มีผลเสียต่อยาง อันเนี้ยเขาจะใช้แต้ม สลักเบรกโดยเฉพาะ แต่การใช้งานจริงเนี่ยจริง ๆ แล้วมันใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะใช้ตัวนี้ป้าย ที่ อะไรอะที่หลังผ้าเบรกก็ได้นะครับ ที่ นอกเหนือจากตัวสลักเบรกในระบบเบรกทั้งหมดใช้ได้หมดนะครับ ใช้ตัวเดียวกันได้ แต่ เขาทำมาแยกกันบางมันแล้วแต่สูตรนะครับของแต่ละยี่ห้อ อย่างถ้าเป็น Texta เนี่ยเขาจะแยกเลย มี Hydrotec กับ Ceratec อันเนี้ยแต่จริง ๆ แล้วมันใช้ได้ทั้งคู่ครับ ไม่มีผลเสียแตกต่างกันเท่าไหร่ ซึ่งเอเต้เนี่ย ถ้าใครเคยเห็นช่างที่เมืองไทย ที่ซ่อมรถยุโรปนะครับ จะชอบใช้ตัวหลอดยาวๆ เหมือนยาสีฟันนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งระบบนะครับ เพราะเดิมเนี่ยต้นตำรับเขาก็ใช้จาระบีตัวนั้นแหละครับกับระบบเบรกทั้งหมด แต่เทคโนโลยีใหม่ครับเขาต้องการจะ ให้จาระบีเนี่ยมีสมรรถนะเหมือนกับตัว อะไรอะ จาระบีทองแดงผมไม่แน่ใจว่าพูดถูกป่ะ copper grease นะฮะ จาระบีทองแดง ซึ่ง ถ้าเป็นของเอเต้เนี่ยจะใช้คำว่า plastic lube เนี่ย แต่ถ้าเป็น Texta จะใช้เป็นคำว่า Ceratec ก็คือเป็น เทคโนโลยีที่ต่อมาจาก เซรามิก grease เขาเรียกว่าอะไรอะ grease ก็คือจาระบี ก็คือเป็นจาระบีสูตรเซรามิกว่ากันง่ายๆนะ ซึ่ง ผมเองก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู เซรามิก Ceramic paste หรือ <coughs> ตัวนี้ผมเอาให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ copper spray นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ในการรื้อนะครับของแต่ละ อุปกรณ์อะไหล่ชิ้นในรถเนี่ย ส่วนที่รื้อแล้วมันน็อตชอบขาดเนี่ย ก็คือส่วนที่โดนความร้อนสูงนะครับ ก็จะเป็นพวกน็อตประเก็นคอไอเสีย หรือว่าพวกน็อต ท่อไอเสียหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้าในยุโรปเนี่ยนอกเหนือจากน็อตที่โดนความร้อนสูงแล้วก็คือน็อตที่เป็นเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับ ที่โดนพวกกลุ่มหิมะอะไรพวกนี้นะครับ เพราะหิมะที่นี่ เขาจะโรยเกลือไว้ที่ถนนนะครับ โซเดียมคลอไรด์มันจะกัดทำให้เกิดสนิมนะครับ ซึ่ง งานซ่อมเนี่ยจะค่อนข้าง ลำบากกว่าหน่อยในการถอดน็อตนะครับ ซึ่งนี่คือตัวอย่าง และมันก็แสดงให้เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่มีการ service เนี่ยเขาไม่ได้ แต้มพวกจระบงจระบีอะไรมากสักเท่าไหร่ ซึ่ง คนส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ copper grease หรือสเปรย์ทองแดง ซึ่งมันจะเป็น เกล็ดเล็กๆนะครับทำให้มันทนความร้อนสูงของทองแดง แต่ที่เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันในระบบเบรกอันนี้ผมบอกได้เลยเพราะว่าเจ้าเศษทองแดงเนี่ย มันอาจจะทำปฏิกิริยากับโลหะนะครับ ซึ่งรถที่มีระบบ ABS มีเฟืองหมุนแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ ABS อ่านเนี่ย ถ้ามันไปเจอเศษทองแดงแล้วเนี่ย มันจะทำให้ไฟเช็ค ABS ขึ้นนะครับ ซึ่ง เขาก็เลยต้องพัฒนาไอ้พวกนี้แหละขึ้นมา พลาสติกเนี่ยไม่มีผลกับ สภาพเหล็กนะครับ มันจะทำไม่มีผลกระทบต่อระบบ ABS sensor หรือว่า ระบบ ASR ESP อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่ ผลิตกันขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆเห็นช่างสมัยก่อนใช้ ไอ้จาระบีทองแดงเนี่ยกับ W123 เนี่ยใช้ได้ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีผลเพราะ 1 3 ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรเลย ยกเว้นไฟเตือนผ้าเบรกหมด อันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ <coughs> เอ๊ะไปไปมาๆจะรีวิว part แต่กลายเป็นรีวิวอะไรไม่รู้เนี่ย งง ก็ จาระบีนี้ หลอดละเท่าไหร่เนี่ย ลืม จาระบีเอเต้ หลอดนี้อยู่ที่ 2.89 ยูโรนะครับ ก็ตีไปร้อยนิดๆไม่แพงนะงานเบรก งานนะครับล้อนี่สำคัญมากนะครับ ต่อมาครับก็คือ <coughs> ลืมบอกไปว่า ใน ชุดซ่อมคาลิเปอร์เบรกเนี่ย ตอนที่ผมรื้อออกมาในรถเพื่อวัด ขนาดต่างๆให้ผมซื้อของได้อย่างถูกต้องเนี่ยผมได้เจออะไรบางอย่างนะครับซึ่ง ในไส้ของ อะไร <coughs> ในไส้ของเจ้าตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยมันจะมีพลาสติกอยู่ตัวหนึ่งยัดเข้าไปด้วยนะครับซึ่งมันจะทำการหล่อลื่นระหว่างไอ้ไกด์เหล็กพินเนี่ย ไม่ไปติดกับยางนะครับซึ่งมันเป็นระบบที่ทำให้การหล่อลื่นนั้นคล้ายๆกับไกด์พินระบบ ยืดหยุ่นเหมือนกับเบนซ์นะครับที่เพื่อนๆเห็น แต่ว่าใน ระบบของโฟล์คเขาออกแบบมาให้เป็นหลอดแบบนี้นะครับแล้วก็มีพลาสติกเนี่ยอยู่ข้างใน แต่ที่ผมเห็นในชุดซ่อมของสเปนเนี่ยมันไม่มีมาให้นะครับ ผมก็เลยต้องสั่งอีกยี่ห้อหนึ่งที่มันมีสปริงก็คือ TRW ไม่รู้เพื่อนๆจะงงหรือเปล่า นี่แหละ มันต้องมาเป็นชุดแบบนี้ ซึ่งในตอนที่ผม ถอดน็อตตัวนี้ออกจาก โฟล์กเนี่ยตอนเชื่อมเนี่ยมันไอพลาสติกนี้มันละลายไปกับเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องมารีวิว ก็เลยทำให้ผมต้องยอมซื้อแยกพิเศษนะครับเพื่อที่เอาพลาสติกตัวนี้ตัวเดียวเลย เนี่ย มาเป็นคู่นะเป็นของ TRW นะครับ ก็ คล้ายๆกับชุดซ่อมของสเปนเนี่ยแต่ว่า ตัวนี้จะมีพลาสติกเพิ่มนะครับเป็นระบบของ Bosch เหมือนกันนะครับ ซึ่ง เฉพาะ4ชิ้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ6ยูโรนะครับ6 38ก็ตีไว้สัก200นะครับ ก็ยอมเสีย200เพื่อเอาพลาสติกเนี่ย4ชิ้นนะครับเพราะว่า2ข้าง เนี่ยตอนเพื่อนเห็น <coughs> แล้วก็ ตัวนี้เป็น คลิปยึด สายอ่อนเบรกหน้านะครับผมสั่งมาไว้เพราะผมกลัวเวลากระเทาะออกแล้วเกิดเหล็กผุ ผมจะได้ไม่ต้องสั่งใหม่ตัวนี้อยู่ที่40เซนครับผมจำได้2ชิ้นก็80เซน80เซนก็ตีไว้ เท่าไหร่อ่ะ30 บาทแล้วกัน นะ ส่วน อันนี้เป็นอะไร เป็นยางหิ้วถ้อยเสียตัวหลังสุดนะครับมีอาการเปื่อยเล็กน้อยก็ อันนี้เป็นอะไรงานโปแลนด์นะครับ เชื่อไหมว่ายางหิ้วเนี่ยพร้อมเหล็กยึดเนี่ย ตีเป็นเงินไทยแล้วกี่บาทตกใจมาก ตกใจนี่คือไม่ใช่แพงนะครับมันถูกเวอร์มันอยู่ที่ 2.08 ยูโร เนี่ย ก็เท่าไหร่อ่ะ 2.08 ก็ตีไว้ 70-80 บาทนะครับ เนี่ย ชิ้นงานใหญ่กว่าชิ้นเบรกมากเลยแต่ราคาต่างกัน <laughs> ก็ถือว่า คุ้มนะครับถ้ามันสภาพไม่ดี 2-3 ปีก็ยังคุ้ม <laughs> ก็งานนี้ไม่เกี่ยวกับงานเบรกนะครับเป็นงานพ่วงผมเช็คช่วงล่างนะครับ แล้วก็ สุดท้ายครับก็คือ <coughs> สายอ่อนเบรก สายอ่อนเบรกก็ให้ดูที่ระบบนะครับแล้วก็ให้ดูที่ความยาวของเดิมนะครับว่ามันเท่าไหร่ ตัวนี้ก็ผมใช้ยี่ห้อดีหน่อยนะครับเป็นของ Bosch นะครับ ตัวนี้ใช้กับ Seat Volkswagen ก็ Made in Hungary นะครับ ถ้าเอเต้ก็จะแพงหน่อยแต่ส่วนใหญ่สายอ่อนเบรกที่ไทยถ้ารถยุโรปก็เป็นของเอเต้เป็นหลักนะครับซึ่งก็เป็นของคุณเกรด A นะครับ ไม่ต้องห่วงถ้าหา Bosch ไม่ได้ก็ใช้เอเต้นะครับ ดีกว่า ระบบเบรกอยู่กันนานๆแล้วมันเป็นระบบห้ามล้อที่มีความสำคัญนะครับ อย่าให้พลาดของเทียบเนี่ย อาจจะใช้ได้แต่ไม่ทนเพราะว่าถูกและดีไม่มีในโลกนะครับยกเว้นบางอย่างมันใช้ของถูกได้ใช้คำนี้ดีกว่า ก็ ประมาณนี้แหละครับงานซ่อมเบรกวันนี้ ก็ มาสรุปราคากันนะครับ ก็ของทั้งหมดนั้นมีอยู่เท่านี้นะครับเท่าที่เห็นแล้วก็ มันมีของชิ้นหนึ่งที่ผมเอาไปลงไว้ที่บ้านก็คือกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมใช้ของ มานนะครับอยู่ที่ 3.91 ยูโรนะครับก็ราคาก็100กว่าบาทนะครับเกือบ150ซึ่งก็ไม่แพงนะครับแต่รวมทั้งหมดแล้วก็63ยูโรนะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า63ยูโร ก็6 3 4 8ก็ประมาณ 1,800 1,900 นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่แพงสำหรับค่าของนะครับส่วนค่าซ่อมก็เหมือนเดิมครับ DIY เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับแต่ ผมอาจจะทำคลิปเป็น ASMR นะครับเพราะว่าผมเองก็ มีเวลาแค่2วันในการซ่อมนะครับแล้วผมเองก็ไม่อยากจะ รีบอะไรมาก เอาละครับทุกคนก็ยังไงเพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะครับกับ part ที่ผมได้สั่งซื้อมานะครับสำหรับการซ่อมชุดเบรกหน้านะครับของ Volkswagen นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับเพื่อนๆที่ชอบ เห็นการซ่อมรถนะครับโดยเฉพาะ Volkswagen ตัวนี้นะครับ ในเมืองไทยอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าใครที่ชอบรถเนี่ยหรือว่าชอบโฟล์คหรือว่าชอบรถสายวัยรุ่นเยอรมันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับที่เพื่อนๆอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับที่ บ้านเราไม่มีนะครับผมเองก็ ไม่ใช่ผู้มีประสบการณ์อะไรมากมายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปซ่อมเป็น ASMR นะเพราะว่า ผมเวลาค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็รถก็ต้องใช้ งานก็ต้องทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับรีบเร่งไปหมดนะครับ ถ้าจะทำ DIY อะไรเองบางทีก็ต้องเร่งเหมือนกันนะฮะ โอเคครับไม่เสียเวลายังไงขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ